สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาดูตัว Emberton กันนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเขาส่งไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ แล้วกลับมาแล้วลำโพงมีเสียงแปลกนะครับ ก็เลย อยากส่งมาให้ช่วยเช็คให้หน่อย ผมฟังแล้วครับเสียงแปลกจริง แต่ว่ายังไม่ได้รื้อดูนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเพราะว่าผมฟังแล้วผมคิดว่าลมมันรั่วครับ ก็เลยว่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพื่อมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังก่อนว่าเสียงมันแตกจริงๆ เดี๋ยวฟังเพลงปกติก่อน เดี๋ยวผมหาก่อน แต่ลูกค้าเขาไม่อยากไม่อยากส่งกลับไปที่เดิม เขาอยากส่งมาหานี่ที่นี่ ผมก็ยินดีครับ ผมก็บอกว่าถ้าไม่ได้เป็นอะไรมาก ผมก็ไม่ได้จะคิดเงินหรอกครับ ปกติเราก็ไม่ได้จะคิดเงินกันเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ครับ แต่ลองฟังเพลงธรรมดาก่อน มันจะได้ยินเสียงฟึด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 แต่ว่าฟังจากเพลงนี้อาจจะไม่ออก เดี๋ยวผมเปิดเป็นเป็นสัญญาณเสียงที่เป็นทดสอบเลย เราจะได้ยินเสียงลมชัดเจนนะครับนะครับ ผมเลยเดาว่าลมมันรั่วจากฝั่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปิดมันจะมีเสียงเนี้ยปนไปกับดนตรี บางทีบางคนก็อาจจะฟังไม่ออก บางคนก็อาจจะฟังออกนะครับ เดี๋ยวแกะดูว่าเป็นอะไรนะครับ ผมเดาว่าน่าจะใส่ยางฝาหน้านะครับ ปีนขอบ แต่ก็ตามสัญญาครับ ถ้าไม่เป็นอะไรมากผมก็ไม่คิดเงินลูกค้าแล้วครับ เพราะว่าผมบอกลูกค้าไว้แล้ว เพราะลูกค้าเขาก็ค่อนข้างกังวลครับ เพราะเขาก็เสียเงินเปลี่ยนแบตไปแล้ว ถึงแม้ไม่ได้เปลี่ยนแบตกับผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีครับ ไม่ได้ซีเรียสครับ ผมเคยบอกไว้แล้ว ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่าจะมีใครมาหืมอ๋อ เหมือนเขาจะไขน็อตตัวนี้ไม่แน่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรายังไม่ต้องถอดออก ลองขันน็อตเข้าไปก่อน ไม่ดังแล้ว ชัดเลย ทีนี้ให้เทคนิค ให้เทคนิคเพื่อนๆช่างไว้นะครับ เวลาประกอบเราจะรู้ได้ไงว่าเสียงมันแปลกยังไง บางทีเรายังไม่ได้ต่อ พอประกอบเสร็จให้กดดูครับ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Emberton นะครับ ลำโพงทุกรุ่นทำได้เหมือนกันหมดที่เป็น passive นะครับ ที่เป็นระบบปิด ลองอีกที เผื่อว่ามีอะไรมาตีกันหน้ากาก นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ ให้ระมัดระวังบางทีครับ เราก็พลาดได้นะครับ บางทีอาจจะลืมขันน็อตขันไม่ครบ หรือว่า torque มันแข็งไม่พอ เพราะว่าเมื่อกี้ครับ มันค่อนข้างตึงนะครับ ก็เลยเป็นไปได้เขาอาจจะคิดว่ามันเข้าไปสุดแล้ว นะครับ ก็ แบบนี้ก็ไม่คิดเงินลูกค้าครับ ก็ไว้เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ถ้าเจอลำโพงที่มีอาการเสียงแปลกหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วครับ ก็อย่างที่ผมเคยให้เช็คนะครับ ก็จะมี ถ้าอันนี้ก็เพิ่มไปตรงนี้จุดหนึ่งก็คือน็อตทั้งหกตัวนี้ไม่แน่นหรือเปล่านะครับ น็อตขันดอกไม่แน่นหรือเปล่านะครับ หรือว่าทำน็อตที่ขันด้านในหลุดไปใส่ดอกลำโพงนะครับ แบบคลิปที่ผมเคยทำไว้ มันก็จะทำให้เกิดเสียงแปลกได้ครับ เวลาที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ส่งคืนให้น้องเขานะครับ ก็ไม่มีค่าเช็คครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ